สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสตาร์อีกแล้วนะคะที่ Starbeauty Brighton เนาะวันนี้จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องสีที่คนที่ทำสีเข้มมานะคะ เราจะล้างสียังไงนะคะเดี๋ยวสตาร์จะมาบอกวิธีการทำแล้วก็ Product นะคะแล้วก็มาบอกสูตรด้วยนะคะ สีเราสามารถที่จะ mix แล้วก็ผสมกันได้หลาย ๆ สีเลยค่ะ เดี๋ยวตามมาดูกันว่าสตาร์ใช้ เทคนิคแบบไหนนะคะ เทคนิคก็คือการ weave การทำไฮไลท์นั่นเองนะคะ การ weave การทำไฮไลท์เป็นช่อแบบเล็กๆนะคะ ใช้สำหรับ ล้างสีผมที่เป็นสีเข้มออกนะคะ เทคนิคนี้ทำแบบครึ่งหัวเนาะเดี๋ยวตามมาดูกันค่ะ Product ที่เราใช้นะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยวสตาร์จะเอามาให้ดูเนาะก็จะมีตัวผงฟอกอันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวของเวล่าใครไม่มีเวล่าใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะ อันนี้เป็นลิปประมาณ 7 เท่านะคะ หรือว่า 7 เลเวลนะคะ แล้วก็ตัวไฮโดรเจน 6%เนาะแล้วหวีนะคะเป็นหวีหางแบบนี้เนาะเราใช้ตักผมนะคะ แล้วก็มีตัวกระดาษฟอยล์นะคะ แบบนี้หรือจะใช้เป็นกระดาษแมทก็ได้นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะสตาร์เคยเอามาให้คุณผู้ชมดูกันเมื่อก่อนเนี้ย ก็จะเป็นแผ่นอย่างนี้นะคะ แล้วก็วิธีตักก็จะตักเป็นแบบ เส้นถี่ๆเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เขาได้แบบเก็บสีได้ค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเอาไฮโดรเจนมาให้ดูค่ะ ไฮโดรเจนที่ใช้นะคะก็จะเป็น 6% แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่มีผมที่เส้นใหญ่ก็ใช้ 9% ก็ได้ แต่ว่าถ้าผมมันไม่แข็งแรงหรือว่าผมผ่านการทำเคมีมาเยอะๆนะคะ ก็แนะนำให้ใช้ 6% ก็พอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฮโดรเจนที่สตาร์ใช้ให้ลูกค้าเนาะ ผมเขาก่อนหน้าจะเป็นสีแดงอย่างนี้นะคะ แล้วก็หลังทำคือทำออกมาแล้วมันก็จะเป็นสีบลอนด์นะคะ ก็คือล้างสีบลอนด์พอเป็นมันจะออกมาเป็นเหมือนสี ไม่บลอนด์มาก แต่ถ้าเราอยากให้บลอนด์นะคะ เราก็ใช้โทนเนอร์ เดี๋ยวจะเอาโทนเนอร์มาให้ดูว่าเราใช้สีโทนเนอร์อะไรบ้างแล้วผสมกันสีโทนเนอร์นะคะสตาร์ก็จะใช้สี
สำหรับ
997 ตัวนี้เนาะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ผสมกับตัว 789 ตัวนี้ด้วยนะคะ มันก็จะออกเทาๆเนาะ อันนี้ถ้าเป็นของ เบอร์ลีน่านะ น่าจะเป็นเบอร์ 21 ประมาณนี้เนาะ ประมาณสีเทานะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะออกสีแบบ เดี๋ยวจะเอาเบอร์ลิน่ามาเทียบให้ดูด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสีของเวล่านะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ ก็คือเบอร์นี้นะคะ เบอร์ 10/6 แบบนี้เนาะ ก็จะเป็นสีที่เราใช้ ถ้าสีที่มันไม่ได้ แดงมากหรือเป็นสนิมมากนะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนตัว 789 ตัวนี้นะคะ เป็นเบอร์ 881 ได้นะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเบอร์นี้นะ อันนี้ก็คือเป็นสีเทาเหมือนกันนะคะ ถ้าเปรียบเทียบก็คือสีนี้เหมือน A38 ของเบอร์ลิน่า ถ้าเบอร์นี้นะคะก็เป็นเบอร์ A21 ของเบอร์ลิน่าเนาะ ส่วนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวสไตล์จะเปรียบเทียบสีเบอร์ลิน่าให้นะคะ เป็นเบอร์ 9974 ออกแบบน้ำตาลตุ่นๆนะคะ แต่สีสวยมากๆนะคะ ทำออกมาแล้ว เราใช้ตัวนี้ผสมนะคะ เพื่อที่จะให้ได้สีโทนผมที่มันดู cool tone นะคะ แล้วก็ไม่ brassy แล้วตัวที่ผสมนะคะ ก็จะใช้แค่ 1.9% เนาะ เดี๋ยวสตาร์ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า เดี๋ยวหามาให้นะ นี่ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น 1.9% แบบนี้เนาะ มันโฟกัสไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดใครไม่มีนะคะสตาร์แนะนำให้ใช้ 3% ก็ได้นะ ของเบอร์ลิน่าเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีตัวนี้นะคะ ใช้ 3% แล้วก็มา dilute เอาผสมน้ำประมาณ ตัวไฮโดรเจน 3% นะคะ สักประมาณ30 ml นะคะ แล้วก็น้ำประมาณ 10 ml แบบนี้เนาะ เราก็จะได้ตัวไฮโดรเจนที่มันเป็น 1.9% หรือว่า 2% นะคะ เพื่อที่จะไม่ทำลายเส้นผมนั่นเอง ลองไปทำตามดูกันได้ เดี๋ยวมีเฉดสีเบอร์ลิน่าด้วย เดี๋ยวเอามาให้ดูนะว่าสีถ้าเลือกเราไม่มีเวลา หรือว่าเราไม่มียี่ห้อที่สตาร์พูดถึง เราสามารถที่จะ adapt ใช้อะไรได้บ้างเนาะ นี่ ช่วงนี้ก็จะ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ไง เบอร์ A40 นะคะ ของถ้าเบอร์ 997 ก็จะประมาณเนี้ย A40 ประมาณนี้นะ มันจะออกหม่นเขียวนิดนึงนะ แล้วก็ ใช้ได้นะคะ A40 แล้วก็ A46 นะคะ สามารถที่จะใช้ได้ แล้วเนี่ย A21 นะคะ ก็เท่ากับเบอร์ 8/81 ของเบอร์ลิน่าเนาะ แบบนี้เนาะ แล้วก็ มีอีกเบอร์หนึ่งที่เรา สามารถที่จะเอามา compare ได้นะคะ ก็เนี่ยตัวนี้แล้วก็ A38 นะคะ A38 หรือเปล่าที่มันหม่นๆนะคะ อันนี้นี่นะคะ ก็ตัวเนี้ยสามารถที่จะหักล้างสีได้เนาะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สีที่หม่นๆแถวด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ สามารถหักล้างสีได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เทคนิคเดี๋ยวจะมาวีฟให้ดูด้วย เดี๋ยวจะเอานางแบบ <laughs> สมมุตินางแบบนะคะ มาให้ดู เพราะว่าตอนที่เราทำไฮไลท์ที่ร้านเราไม่ได้ถ่ายวิดีโอแบบลองวิดีโอเนาะ เดี๋ยวเราจะเอามาวิธีการวีฟแบบง่ายๆวิธีแบ่งช่อผมนะคะ
นะคะ
เวลาทำไฮไลท์ให้ลูกค้าเนาะ เราก็จะสมมุติว่าเขา แสกกลางเนาะ เราก็จะ แสกอย่างนี้นะคะ คุณผู้ชม แสกแบบนี้นะคะ ขึ้นมาอย่างนี้ เดี๋ยวสตาร์จะแบ่งแบบนี้เนาะ ได้ไหม แบ่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือสำหรับทำครึ่งหัว ประมาณนี้ ผมยาวแล้วก็พันกันนิดหนึ่งเนาะ แบ่ง section ไว้เป็นประมาณนี้เนาะ ติดกิ๊บ ฝั่ง ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ หลังหู และนี่นะคะก็คือการแบ่งช่อผมนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ถ้าสมมติอันนี้ก็คือการทำครึ่งหัวเนาะ เห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวดูก่อน นะคะ แล้วก็ โอเค ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม ช่อด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็คือด้านข้างนะคะ ส่วนอันนี้ก็อีกข้างหนึ่งด้านหลังนะคะ เราก็จะแบ่งเป็น2ช่ออย่างนี้นะคะ ซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ แต่ถ้าเราจะทำแบบ full head นะคะ หรือว่าทั้งหัวเลยนะคะ เราก็จะแบ่งช่อแบบ แบ่งทั้งหมดนะคะ ก็คือจะได้ประมาณนี้ แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ครึ่งซ้ายและขวานะคะ ด้านล่าง แล้วก็ม้วนอย่างนี้นะ แบ่งช่อผม โอเค แล้วก็ติดกิ๊บไว้นะคะ เนี่ยมันก็จะเป็น2ช่อตรงนี้นะคะ 1 2 3 4 นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็น3นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นด้าน ซ้ายฝาแล้วก็ตรงด้านบนนะคะ ก็จะง่ายๆอย่างนี้นะ เวลาแบ่งผมนางแบบนะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาโชว์วิธีการตักช่อกันเนาะ ก็คือสมมติอันนี้ใช่ไหมคะ เราก็แบ่ง มาอย่างนี้นะคะ ติดกิ๊บไว้ ช่อผมก็แบ่ง ไม่ต้องหนามากนะคะ บางๆเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าสไลด์นะ อันนี้จะเรียกว่าสไลด์ แต่ถ้าเราจะวีฟนะคะ อันนี้ก็คือวีฟแบบทีๆเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้เรียกว่าวีฟถี่ที่สตาร์ทำนะคะ ก็คือจะประมาณนี้นะคะ วีฟแบบ fine weave นั่นเองนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ แต่ถ้าเราอยากได้วีฟแบบ medium นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คืออย่างนี้ วีฟแบบ medium ก็จะมา ใหญ่กว่านิดนึงนะคะ ก็จะได้แบบช่อแบบ ใหญ่ๆกว่านะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือ medium weave นะคะ ถ้าทุกคนจะสังเกตเห็น medium weave เนาะ แล้วก็ถ้าเป็น chunky ยังไงนะคะ chunky ประมาณ 4-5 ช่อนะคะสตาร์เคยทำวิดีโอไปให้ดูนะคะ ก็คือ chunky ก็จะแบบนั้นใหญ่ๆเลยอะค่ะ แบบนี้เนาะ เรียกว่า chunky weave เห็นไหมคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันเป็นค่อนข้างที่จะชัดเจนมากนะคะ ประมาณ 4-5 ช่อเนาะ อันนี้เรียกว่า chunky weave นะคะคุณผู้ชมก็ลองทำตามดูได้นะ แล้วเวลาเราใส่กระดาษฟอยล์หรือว่ากระดาษแมทเนาะ มันก็จะมีหลายเทคนิคนะคะ ซึ่งสตาร์จะใช้อย่างนี้นะคะ เอาหวีไว้ด้านล่างเนาะ แล้วก็ พันหวีไอ้ตรงกระดาษเนี่ยไว้ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีเทคนิคนะอย่างนี้นะคะ ไว้ด้านล่าง บางคนนะคะ ก็ไว้ด้านบนก็มีนะคะ เดี๋ยวสตาร์จะมาบอกว่าทำไมถึงต้องไว้ด้านล่างเนาะ อันนี้บางคนก็ไว้แบบนี้ แบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีข้อแตกต่างที่ทำไมถึงไว้ด้านบนดีกว่านะคะ ไว้แบบนี้เนาะแต่พอเราทำไปนานๆอะเราจะชอบที่จะไว้แบบนี้มากกว่า เวลาที่เราลงสีไปใช่ไหมคะ แล้ว อันด้านล่างเนี่ยมันสามารถที่จะ protect นะคะ ตัวเนี้ยถ้าสมมติว่า มันเลื่อนหรืออะไรนะคะ ถ้ากระดาษฟอยล์มันเลื่อนลง ตัวเนี้ยมันจะ protect นะคะ แล้วก็ช่วยไม่ให้สีเปื้อนหรือว่าสี leak ตรงส่วนนี้นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะวีฟช่อแบบบางๆเลยเนาะ จะเป็นประมาณนี้เนาะ แบบช่อแบบ อันนี้ก็คือวิธีการทำที่ให้ได้ผลดูเป็นธรรมชาติที่สุด แล้วก็ให้ blend กับผมได้เยอะที่สุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะประมาณนี้ พยายามดันให้ถึงโคนผมเลยนะคะ ก็จะได้อย่างนี้เนาะ แล้วเวลาเราทาเราก็ทาตรงส่วนนี้นะคะ ลงมาก่อน แล้วที่เหลือเราค่อยป้ายขึ้นนะคะ เบาๆนะคะ ป้ายขึ้น มันจะทำให้โคนผมไม่สว่างจนเกินไป แล้วก็ไม่ทะลักออกจากฟอยล์นั่นเองนะคะ นี่คือเทคนิคง่ายๆเนาะ ลองไปทำดู แล้วพอช่อนี้หมดเราก็ห่อไว้นะคะ อันนี้สตาร์ไม่ได้ลง Product นะ ห่อไว้อย่างนี้ แล้วก็ continue หรือว่าทำช่อถัดไปได้เลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือวิธีการที่เราทำเทคนิค ที่เราทำกับนางแบบนะคะ โอเค ลองทำดูนะคะ อย่างด้านหน้า เหมือนกันนะคะ ข้างหูเราเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหมคะ
ด้านข้างก่อน
เราก็จะเริ่มจากตรงนี้เลย ตรงด้านล่างก่อนนะคะ แบ่งอย่างนี้ จับช่อมานะคะ แล้วก็วีฟเลยนะคะ จะใช้อันนี้หรือจะใช้แปรงก็ได้นะคะ วีฟเป็นทีๆเลยนะคะ ประมาณนี้ แล้วเราก็ใส่กระดาษฟอยล์นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ไม่ได้ยากนะคะ คุณผู้ชมลองทำดูเนาะ ประมาณนี้แล้วก็ห่อกระดาษฟอยล์แล้วก็ไปช่อถัดไปนะคะทำแบบทีๆนะคะ บางคนก็ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ แบ่งช่ออย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ เราสามารถที่จะ angle เขา เราสามารถที่จะ ทำเป็น angle อย่างนี้ก็ได้นะคะ อย่างนี้นะคะ ดันมาดึงมาข้างหน้าอย่างนี้เนาะ แล้วก็วีฟแบบช่ออย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ตักช่อมาแล้วก็ใส่กระดาษฟอยล์แนวอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ทำได้หลายแบบนะคะสำหรับไฮไลท์เนาะ สำหรับใครที่อยากระเบิดผมขาวหรือว่าโคนผมดำขึ้นมาแล้วอยากให้สีมัน blend กับสีที่เราเคยทำไปนะคะ ก็ลองเทคนิคนี้ดูได้เนาะ และผมนางแบบนะคะก่อนทำและหลังทำนะคะ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าสีเขาค่อนข้างที่จะดูสลวยนะคะ แล้วเวลาสีมันสว่างขนาดนี้แล้ว เราสามารถที่จะเอาสีโทนไหนไปลงก็ได้นะคะทำให้สีดู เป็นธรรมชาติ แล้วก็เราอยากได้สีเข้มที่เป็นแบบเหมือนน้ำตาลมัชรูมอะไรแบบนี้นะคะ ก็น้ำตาลหม่นแบบนี้นะคะ สามารถที่จะลงได้แต่ก่อนอื่นเราต้องล้างสีแดงออกก่อนนั่นเองนะคะ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆลองทำดูนะคะสำหรับใครที่อยากจะลองทำผมเองที่บ้านนะคะ แต่ว่าถ้าใส่กระดาษฟอยล์ก็จะอาจจะยากนิดนึง อาจจะต้องไปให้ที่ร้านทำให้แต่ว่าบอกสูตรว่าอยากได้สูตรนี้อยากได้สีนี้โทนกับสีนี้แบบนี้นะ ก็คือเราใช้ผงฟอกก่อนนะคะ ใช้เปอร์เซ็นต์ volume ที่ต่ำนะก็อันนี้เป็นหนึ่งวิดีโอที่สตาร์อยากจะเอามาแชร์นะ วันนี้มาบอกเทคนิคการหวีผมเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มาบอกสูตรสีที่เราใช้ในวิดีโอนี้นะคะ โอเค วันนี้ต้องลาไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ติดตามสตาร์ได้ที่ Star Beauty เนาะ วิธีการทำผมที่บ้าน แล้วก็สำหรับน้องๆคนที่จบใหม่ๆนะคะ อยากได้เทคนิค advance นะคะทำผมแบบขั้นแบบเราสามารถที่จะเรียกเงินลูกค้าได้เยอะกว่าทำขั้น basic นะคะ อันนี้ก็ลองทำดูนะคะ ทำไฮไลท์แบบนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 180-200 ปอนด์นะคะ ก็ประมาณเกือบๆ 8,000 บาท นี่คือสีเบอร์ลิน่านะคะ ที่จะเอามาผสมนะคะ ก็ลองใช้ A40 นะคะ ผสม เดี๋ยวจะเขียนสูตรไว้ให้ด้านล่างเนาะ A21 นะคะ แล้วก็ A38 นะคะ A38 อยู่ฝั่งนี้ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ บางทีสีมันไม่ได้เป๊ะมากนะคะ เพราะมันมีให้เลือกประมาณ 47 สีนะคะ แต่ว่าถ้าของเลล่าเขาจะมีประมาณ 100 กว่าสีนั่นเองนะคะ สีที่ใช้ก็มีความใกล้เคียงกันนะคะ ก็เฉด 997 อันนี้เนาะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ 881 เนาะ สีนี้นะ แล้วก็มี 789 ก็คือสีเทาแบบนี้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ สีที่เราใช้ แล้วถ้าแบบว่าไม่อยากให้มันเข้มนะคะ ก็นี่เลย 10/6 นะคะ ใส่ไปนิดเดียวนะคะ แต่ว่าของเบอร์ลิน่ามันไม่มีนะคะ สีนี้เราไม่ใช้ก็ได้เนาะ